กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวเตียงก็สิเข้าไปทางโคกสีพู้นแหละพี่น้องนี่เนาะ ไปซื้อข้าวจำนวน20กระสอบเนาะเป็นเงินของทางแม่บุญฮับเพิ่นฝากมาให้บ่าวเตียงซื้อ ข้าวสาร20กระสอบแล้วก็ไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องคนทุกข์คนยากอยู่ในบ้านในเมืองเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย แจกไผก็แล้วแต่เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะที่ทุกข์ยากแล้วก็บ่มีข้าวมีน้ำกินพี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะบ่เตียงกำลังสิออกเดินทางพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันว่า สิบ่เตียงสิไปให้ไผแน่ทางใดแน่พี่น้องเอ้ยโอเคไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้อง
เคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอดโรงสีข้าวเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็กำลังเอาข้าวขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ยจำนวน20กระสอบพี่น้องเนาะ นี่แหละโรงสีใหญ่บ้านโคกใหญ่บ่เตียงอะไรพี่น้องเอ้ย เนาะโรงสีประจำพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเอาข้าวขึ้น บ่เตียงสิเอาไปบาดเดียวเลยเนาะแต่บ่ฮู้ว่าสิแจกเบิดมื้อเดียวหรือบ่พี่น้องถ้าบ่เบิดก็ ต่อกันหลายๆมื้อเนาะ โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ได้เอาข้าวขึ้น เป็นที่เรียบร้อยเนาะจำนวน20กระสอบเนาะ บ่เตียงก็สิเดินทางออกไปแจกจ่ายให้กับพี่น้อง ต่อเลยพี่น้องเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา
โอเคเนาะพี่น้องบ่เตียงก็ สิเอาลงไปให้บ่าววยาพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวว่าอันคนอีกครอบครัวหนึ่งที่ทุกข์ยากอยู่ในบ้านบ่เตียงนี่เนาะ มันมีสองครอบครัวสามครอบครัวนี่แหละพี่น้องแต่บ่เตียงไปแล้วเฮือนหนึ่งบ่เจอเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอันดับแรกก็บ่เตียงก็ต้องให้คนบ้านเจ้าของก่อนแล้วจังไปให้บ้านอื่นเนาะพี่น้องเนาะโอเค เดี๋ยวสิเอาไปให้เรากระสอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย หนักเลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยัง เพื่อนเราก็อยู่ในพี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ยเพื่อนเราอยู่ข้างในพี่แหละ เนาะ หนักอยู่พอสมควร สวัสดีแม่ตู้ เฮ็ดหยังอยู่นี่
นั่งอยู่นี่แหละ
โอ้
ขึ้นเทิงรถแล้ว
โดย ขึ้นเทิงเลยบ่
ขึ้นเทิง
โอ้
เขาจะเอาขึ้นได้บ่ล่ะ
โอ้
อ๋อ ก็มกขอบใจบ่าวเอ้ยอยู่ดีมีแห้ง แห้งลูกหลานไปเมื่อน่ะ
อ่ะ
ให้ห่างให้มีเพื่อนน่ะ
เป็น สบายดี
สบายดี
เฮ็ดหยังอยู่นี่
เฮ็ดหยังมาแต่ชักยามาแต่ชักยาเช้านี่
อ๋อเป็นหยังชักยาเป็นหยัง
วัคซีน
เบิ่งฮะเบิ่งตอนนี้ไม่นี่ ชักยาวัคซีน ชักยากันโควิดนี่
เออ
โอ้ โดย กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้วกินแล้วล่ะ
กินกับหยังนั่น
เอายา
เจ้าเขียด
ชักยาแล้วเพิ่น
โดย
โอ้ยยังบ่
ขอมขอบใจบ่าวเอ้ยอยู่ดีไม่แห้ง
เอามานั่งพี่มานั่งพี่เจ้าหน่อยมิตุ
ฮักให้แพงไปเมื่อหน้า โชคให้มานเฮ็ดหยังก็บ่ให้หั่งให้มีบ่หน้าบ่ให้ลุบไม่จมเลย
โดย
หั่งให้มีให้อยู่ดีไม่แห้ง เบิ่งลูกเบิ่งหลานนี่แหละอ้ายเอ้ย ให้อยู่ดีไม่แห้งไปเมื่อหน้า
อันนี้ข้าวนี่เป็นเงินของแม่บุญทับอยู่ทางต่างประเทศเนาะ ผักขอบมกขอบใจเพิ่นในเว้าซะนี่เดี๋ยวเบิ่ง
ขอมุกขอบใจเด้อ
นบมือนำนบมือนำ
ขอมุกขอบใจอยู่ดีมีแห้งอ่ะ ขอมุกขอบใจหลายๆ ให้อยู่ดีมีแห้ง ให้ฮักให้แพงไปเมื่อหน้าแล้วให้เฮาบ่มีทุกข์ยากเข้าขาแรงแกงขัดหมอเฮานั่น
โดย
ทุกข์ยากเอ้าขอมุกขอบใจหลายๆแหละ
โดย
สาธุ
มีความบอกความว่าแหละ
เข้าขาแรงแกงขัดหมอเฮาอึดอยากมากหิวเฮา
โอ้
บ่พื้นหน้ากาพุ่นกาบ่ตกให้จักเทื่อ
โดย
เฮ็ดแล้วมีแต่หลุดเอาได้ให้หลานเฮ็ดก็ได้ โทรเฮาเว้าโอ้ยว่าเพิ่นไปสิได้ดีเด้ ถูกละอยู่ดีมีแห้งให้มันมีแห้งให้เจ้าจังเด้ลูกหลาน
โดยเอาเฮาสิเอาเงินให้เจ้าคนละ50,000เด้อ
ชักยาก็ชัก
เจ้าเป็นหยังเดี๋ยวนี้ชักได้จ้ะ
ไอ
ไอ
เป็นไข้บ่
ไอ
เป็นหวัดเป็นหวัดคอไอ
ชื่อได้ยากิน
เป็นหวัดคอไอไล่แล้วเขาเอาให้แล้ว เป็นหวัดคอไอ
เอาให้เพิ่น 5,000
โดยโดย
ก็บ่ขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแฮง
เงินติดถุงเจ้ามีอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่มีนะบ่มี
บ่มีจะกีบนะ
บ่มี สาธุแหละให้มก
ถ้าเอาเฮาสิเอาให้50เด้อ
ห้างให้มีเมื่อน่ะก็บ่ขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแฮง
อวยพรให้งามๆเด้ออวยพรเว้าซั่นเว้าซั่น
โอ้ยเพิ่น
ขอบมุกขอบใจนะเว้าเดียวเบิ่งนี่
ขอมกขอบใจเด้ออยู่ดีมีแฮงฮักให้แพงไปเมื่อน่ะลูกหลานนี่แหละมาแจกข้าวแจกน้ำให้อยู่ดีมีแฮงให้ฮักให้แพงเมื่อน่ะบ่ลุบไม่จมให้มั่นให้ยืนให้ฮักให้มีเมื่อน่ะ
หา
บ่ให้ลุบให้จมเด้อเอ้า ขอมกขอบใจหลายๆแหละอยู่ดีมีแฮง ไปพูดกินปลามาพี่กินแจ่วอ่ะขอมกขอบใจสาธุ
มาพี่กินลาบซีนได้บ่
ไล่ <laughs> ไล่ไล่คำมีนั่น
เอาตู้เอา50เอาไว้ซื้อขาวหมากกระพูเด้อ
ลูกเอ้ยจ้า
โดย
ค่ะขอมกขอบใจหลายๆเลย
คุณหา
ให้อยู่ดีมีแฮง
ความ
ฮักให้แพงไปเมื่อน่ะ
สาธุ
จ้าถูกแหละ
โดย
สาธุ
ชื่อได้แม่บ่มี
เขาขาแรงแกงขันหมอนี่แหละเบิ่งเฮานี่แหละขอมกขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแฮงเขาขาแรงแกงขันหมอ
มาให้นี่แหละลูกหลานมาเลี้ยงนี่แหละให้มันให้ยืนเนาะ
โดย
ไล่
เพิ่นก็เป็นอีกครอบครัวหนึงที่ทุกข์ยากพี่น้องในบ้านบ่เตียงเนาะพี่น้องเนาะ
ขอขอบใจหลาย
อยู่กันสองคนนี่
อยู่ดีมีแฮงเกิดไปเมื่อน่ะ
เนาะอยู่สองคนแม่ลูกนี่แหละ
สองคนนี่แหละเพิ่นไปแล้ว
แม่ก็เฒ่าเลยพ่อก็เสียเจ้าจักปีไหมตุ
โอ้
ยังบ่จักเอาน่ะยังบ่จักอยู่บ่ได้รับอยู่จังซี่เฮาน่ะ
จักนะพ่อแม่ตะกี้ก็บ่จัก
เว้าง่ายจักปี
เฮ็ดก็เฮ็ดไป
เจ้าจักปีเจ้าน่ะ
เจ้าน่ะตะกี้น่ะ
เฮาบ่ได้ไล่เฮาน่ะเฮาบ่ได้ไล่เฮาน่ะ
บ่ได้ไล่บ่จักเลยจักปี
คำว่าพ่อยังนั่นจื้อได้
แม่นแล้ว
ได้40ปลายดอกกว่าแล้วเขาบอก
ขอมกขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแฮงเอ้า ให้มั่นให้ยืนหักแพงบ่น่าเบิ่งกันเนี่ยเอ้ยน้องลูกหลานนี่แหละ ขอมกขอบใจสาธุ
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
อยู่ดีมีแฮง
คุณไปจังก็ให้ได้เด้อ ควานน่ะก็ให้มีเด้อจ้า
สาธุเนาะโดยเฮาสิขอตัวไปต่อเด้อซะบัดนี้เด้อ โดยเฮาสิไปเวียกไปงานต่อพุ่นแหละเด้อเฮาเอาข้าวมาให้เด้อ
สาธุอยู่ดีมีแฮง ให้หักให้แพงไปเมื่อหน้าให้บ่ให้ลูกมาจมเป็นหยังให้หักให้มีเมื่อหน้าเอ้า
โอเคเนาะ
หาแจกหากันเออ
ก็โอเคพี่น้องเนาะบ่เตียงก็ได้เอาข้าวมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องก็เป็นอีกครอบครัวนึงที่ทุกข์ยาก ก็มีประมาณ 2-3 ครอบครัวเนาะอยู่บ้านบ่เตียงเองก็ นี่เฮือนซ่านก็หลังบ่ได้น้อยปานใดพี่น้องก็พออยู่พอเซาอยู่แต่ว่าเพิ่นข้าวน้ำซ้ำปลาเพิ่นนี่บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเพิ่น พ่อเราก็ตายบ่าวญาอยู่กับแม่2คน แล้วก็คือบ่มีหยังหั้นนะพี่น้องเนาะ บ่มีเครื่องมือที่เฮ็ดที่สร้างหยังก็อยู่ไปวันๆแบบนี้แหละพี่น้อง ข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่มีกินเนาะ ก็ เราแบบบางเทื่อก็เอาหั่นเอานี่ไปแลกอยู่นำตามบ้านตามเมือง เนาะ ก็ถือว่าเป็นครอบครัวนึงที่ทุกข์ยากอยู่ในบ้านบ่เตียง ก็เลยได้มื้อนี้ได้มีโอกาสก็มามอบให้เรากระสอบนึงเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคพี่น้องบ่เตียงก็สิเดินทางไปต่อ เดี๋ยวไปติดตามรับชมนำกันอีกว่าบ่เตียงจะเอาไปให้ไผแน่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่เตียงคิดไว้แล้วแหละว่าจะเอาให้ไผให้ไผพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องเนาะไปกันเลยพี่น้อง โอเคพี่น้องเฮาก็สิไปต่อเนาะแล้วก็บ่เตียงกำลังสิออกจากบ้านพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิ ถ่ายเส้นทาง บ้านบ่เตียงให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ยังเป็นทางลูกรังอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นทางแดงนั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็พอแล่นไปแล่นมาได้บ่ถึงกับว่า สะดวกบ่ถึงกับว่ายากพี่น้องเนาะพอไปพอมาพี่น้องเอ้ย ก็นี่แหละทาง บ้านบ่เตียงเนาะเพิ่นถมใหม่น้ำแน่แปลงใหม่น้ำแน่พี่น้องเอ้ยแต่ละปีก็ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันเลยพี่น้องเนาะว่าบ่เตียงสิไปบ้านใดพี่น้องโอเคพี่น้องเนาะเฮาก็สิมาต่อกันอยู่บ้านนครห้วย บ่เตียงสิเอามาให้แม่ตู้คนหนึงพี่น้องที่บ่เตียงเคยมา ถามไทยเราแตะก่อนพี่น้องเนาะแต่บ่เตียงก็ลืมชื่อแล้วแหละว่าเราชื่อหยังพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปให้เราเลยเนาะเห็นแล้วนอนอยู่เทิงเฮือนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ย Yes
หมากลังตัวจันเด้
ยันแตะมาขลังอักเสบนะพี่น้องเอ้ย โอ้ย เนาะพี่น้องเราก็อยู่ผู้เดียวเราอยู่เฮือนหลังนี้ตู้ เฮ็ดหยังอยู่ โอ๊ย
ยังอีก
ฮะ
ยังอีก
เอาข้าวมาให้ เฮ็ดหยังอยู่น่ะ
ยังอยู่
ฮะ
อยู่ป่ะ
กินแล้วข้าวน่ะ
กินแล้ว
เดี๋ยวเด้อตู้ บ่ได้ไปใช้บ่มื้อนี้
บ่
โอ้กินยังก็ง่วยงตบ
กินมังแตงกินได้ลูก
บ่ไข้มาเฮามาบางหันคือว่าเป็นไข้เช้าแล้วบ่
เป็นไข้
เช้าแล้ว
ห้ากับเช้า2 ชั่วโมงนี่
โอ้
บ่ได้ไปใช้
โดยมีอยู่บ่ข้าวกิน
บ่มีแล้วกินน้ำข้าวแล้ว
กินในใช้นี่กินน้ำไผ
ในเฮือนนี่
ในเฮือนไผนี่ ลูกหลานบ่นี่
โอ้
อ๋อกินน้ำลูกในหลานนี่
บัดหมดแล้วบัดหมดแล้วก็กินน้ำข้าว
หม่องละจูพื้นจูไผเนาะพี่น้องเนาะ
จูพื้นจูไผ
มันน้ำในเอาน้ำไผใส่ประตูน่ะ
เอาน้ำกระเจ้า
อ๋อ
ให้กระตุกนึง
โดย
ของเติบช่องชะมือเพิ่นแล้วจึงหมด
วันน้ำอาบได้ซะ
อาบในโอ่ง
อาบในโอ่ง
มีน้ำอาบ
โอ้กินได้หึงอยู่บ่ข้าวกระสอบนึง
หึงแล้ว
เป็นเดือนสองเดือนเพิ่นเนาะกินผู้เดียวเจ้า
หึงเติบแล้ว
โดย <laughs> พี่น้องเห็นแล้วก็อยู่คนเดียวแล้วก็ผัวไปใช่นะอันแม่เจ้าว่าแต่ก่อน
บ้านอันนี้ได้บ้านเองได้ผัวหั่นตาอากีป้ากัน
ปะกัน
ปะกันแล้วค่อยเอาบ้านนมยางอีก
เอ้าสองคนบ่ สองผัว
ตาย ตาย
คนนี้ป้ากันอยู่ในบ้านนี่ป้ากัน
ตอนนี้มันเอาเมียใหม่มันตายเลยเดี๋ยวนี้
คนอยู่บ้านดงบางยางปั๊บอันตายอ่ะน่ะ
ตาย
อ๋อ อันบัดเจ้าอยู่นี่นี่นะดินไผนี่คืออันนี้
ดินในเฮือนนั่นแหละ
ของไผป่ะ
ของผู้นั้นเขาอยู่
อยู่ซื่อๆนี่
อยู่ซื่อ
ขอเพิ่นอยู่บ่นี่
ๆยังลูกมันหั่น
ขอเพิ่นอยู่บ่ขี้ดิน
พอมันตายแล้ว ยังลูกมัน
พี่น้องเอ้ยแล้วก็ลงหน้าลงหลังนะขี้ดินนี่คอเพิ่นอยู่บ่
เออ
เออแบบนั้นแหละเขาถามได้นึงเจ้าก็บอกไปนั่นนึง
เออ
เพิ่นก็บอกอยู่เนาะพี่น้องเนาะอัน
อยู่
คนเฮือนใกล้เพิ่นบอกว่าเราลงหน้าลงหลังแล้วพี่น้องเอ้ยเจ้าชื่อแม่ตู้หยัง
จันหอม
แม่ตู้จันหอม
อืม
อ๋ออายุจักปีแหละ
ผู้หลายปีแล้ว
จักปีได้หลายนะ
ฮอตแล้ว5 6 7 8 10
5 6 7 8 10
ใครก็มาจักตัววนนะโยม
5 5 6 7 8 10
ก็ไหวระวังนี่แหละ
เอาดิเอาจับเจือกว่ามันจักปีแหละ
ค่อยไปจักไง
บ่จักเลย
ไม่จักอายุ
โอ้จำบ่ได้เลยบ่
จำไม่ได้
โดย
มีแต่เขาแล้วว่าระวัง60เขาเอา
เขาเว้ามีตู้ฮะ
หันบางคนบางคอยหันมา60
อ๋อ ให้เดาเอานี่ว่า60แต่เจ้าหันจำบ่ได้
ค่อยหันบ่อยู่
โอ้
จัก ไรอายุโอ้โหบ่จักนะ
โดย <laughs> มื้อนี้กินข้าวกับหยังนะมื้อนี้
กินข้าวกับกระปู
กระปู โอ้โดยเอามาจะใช้กระปู
ไปขุดน้ำนี่แหละ
อ๋อมันยังไปขุดได้อยู่นี่เนาะ
ได้ไปหั่น พอได้กินกระปู
โดย
โต
เจ้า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 
กินไปฮัก
โอ้เนาะพี่น้องเนาะก็ได้เอาข้าวมาให้เรา เป็นข้าวเป็นเงินของแม่บุญฮับเด้ออยู่ทางประเทศไทยเอ้ยบ่แม่นอยู่ทางประเทศไทยพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละ พากแม่ตู้อวยพรให้เพิ่นในเว้าเท่านี้แหละขอบมกขอบใจด้วย อวยพรให้เพิ่นแน่เจ้าของเงินชื่อข้าวมาให้เจ้านี่
บ่เป็นผักบ่เป็นพร
เอ้าขอบมกขอบใจให้อยู่ดีมีแฮงนะเว้าเป็นอยู่
ขอบใจขอบใจแยะก็แบบอยู่ดีไม่แห้ง
โดย
เป็นอยู่ดอกบัดนี้
<laughs> แต่เก่าคนเฒ่ากูอวยพรดีแท้
โอ้ยบ่เป็นลูก
บัดเวลาไปมัดแขนไปผูกแขนแน่จะไปเว้าได้จ้ะ
เป็นผู้เป็นก็เป็น
เจ้าเป็นอยู่บ่เจ้าเว้าบ่เป็น
บ่เป็นบ่เป็น บ่เป็นเฮ็ดวันนั้น อยู่
เวลาไปผูกแขนเอ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อลูกหลานเด้อซี่ก็เว้าเป็นอยู่บ่จ้ะ
เป็น
แน่ก็เว้าแบบนั้นแหละอันนี้ก็ได้ <laughs> เว้าให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงแล้วอันน่ะเว้าแนวมันดีๆหั้นแหล้ว
อยู่ดีไม่แห้งลูกเอ้ยช่างคนเจ้านี่เลย
โอ้ยเอาซะเอาเฮาขอตัวกลับก่อนเด้อ
ให้พออยู่พอดี
โดยแม่ตู้เด้อ
ให้อยู่ดีให้หังให้มี
โดย
เป็นเว้า
โดยเอาเฮากลับก่อนซะบัดนี้ เอาแล้วเอาข้าวมาให้เราพี่น้องเนาะแล้วก็มามอบให้เราแล้วก็ลงหน้าลงหลังแล้วแหละ <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะเอากลับก่อนเด้อตู้เด้อโดยเมื่อก่อนเมื่อก่อนโดย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้เอาข้าวมาให้ยายเพิ่นหนึ่งกระสอบพี่น้องเอ้ยแล้วก็ ผัวก็บ่มีลูกก็บ่มี ขออาศัยดินเขาอยู่เนาะบ่เตียงเคยมาหาเราเทื่อหนึงนั่นแหละพี่น้องแต่เราเว้าลงหน้าลงหลังเนาะพี่น้องเนาะคนใดสิบ่ค่อยฮู้ปานใด แล้วก็ดินนี่ก็อาศัยที่เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยตามบ่เตียงมาถามรอบก่อนนั่นก็ คนเฮือนใกล้บอกเนาะพี่น้องเนาะแต่ เฮือนนี่แล้วก็ ชาวบ้านชาวเมืองปลูกให้แล้วก็อยู่ผู้เดียวตอนนี้พี่น้องเอ้ยลูกหลานบ่มีเนาะบ่มีไผเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็อยู่คนเดียวแต่เราลงหน้าลงหลังแล้วแหละเนาะพี่น้องเนาะโอเคเฮาก็สิไปต่ออีกเลยพี่น้องเนาะว่า ไปลุ้นนำกันว่าเฮาสิไปบ้านใด เมืองใดอีกพี่น้องเอ้ยไปนำกันเลยพี่น้องเนาะเฮาก็สิมาต่ออันน่ะ เฮือนเอื้อยแปรพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ บ้านบงพันศรีพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ในนี่แหละใกล้ตัวเมืองชิโน่แหละเมืองอุทุมพรเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ สิเอาข้าวมาให้เรากระสอบหนึงพี่น้องเอ้ยเราก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่ยากจนแล้วก็บ่มีขอใส่เถียงไร่เถียงนาแล้วก็ทุ่งนาเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะไป เอ้า ไม่ก็เฮีย โอ้ย สบายดีเอ้ย สบายดีสบายดีเฮ็ดหยังอยู่น้อนี่
โอ้ยเฮาก็
อึ๊บ
มาแต่สวนนี่แหละ
ฮะ
มาแต่สวนออกมาแต่สวน
ใช้สวนไทยน่ะ
นี่
โอ
สวน้แต่พอนั่นหั่นแหละ
โดย
มาแต่สวนแล้วก็มาสวนก็เฮ็ดทานเฮ็ดนิ่งนำเฮ็ดทานในบ่อน
กินข้าวกินน้ำนะบ่มันเดี๋ยวขอโทษเด้อ
กินแล้ว
ได้หยังกินมัน
เด้ซื้อไข่ซื้อ ไข่ผักบัวผักหอมผักกะกุ
โดย ยกไปไว้ไหมครับ ยกได้บ่ข้าวนี่ โอ้พี่น้องนี่เนาะใช้ลูกผู้หนึ่งได้ซะ
บ่ได้มาขายเครื่องนำเขาเด้
อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ
อย่าดื้อลูกอย่านั่งเขา
อย่าดื้ออย่าดื้อ <laughs> มีบ่ข้าวกินเดี๋ยวนี้
โอ้ยตอนนั้นก็ซื้อขายทานนี่ได้ซื้อนำนี่
อ๋อ
ซื้อข้าวปองซื้อข้าวโลกินเด้
ใช้หม้องเจ้าเฮ็ดทานโอ้อยู่ในนาพุ
นี่ไปกองพื้นหั่นเด้นี่มันกกบัก
โอ้ได้เทื่อเท่าไรขายทาน
สอบ15ขาย
อันได้เทื่อเท่าไรวะ
หลายก็บ่ เพิ่นมา ขายเขาจะมาซื้อน้ำบางทีก็เขาก็มาซื้อน้ำสอบ สองอันนั้นบางอย่างก็20,000 10,000เขามาทำนี่แหละเขามาซื้อ
โดย
บางอย่างเขาก็ ซื้อหลายก็มา 60,000 หาสอบ
แล้วไปซื้อข้าวได้เทื่อจักโลบัดนี้
ข้าวหั่นก็บางทีก็ซื้อประมาณก็10 โล
แต่บ่ได้เคยซื้อบ่สอบใหญ่ๆไปสิ
บ่ละเคยซื้อ
โอ้สิได้อยู่มั้งจักเดือนจักใดนี่เนาะ
ได้
โด
ดอก
ย อันนี้ก็เป็นเงินของอันน่ะ อันแม่บุญฮับเด้ออยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละภาคขอมุกขอบใจเพิ่นในเว้าซั่นนี่
ก็ขอบใจเพิ่นเด้อเพิ่นมาช่วยเหลือให้เพิ่นอันนั้นให้เพิ่นหาให้มี
โดย โดย
สุขให้ร่ำให้รวยเพิ่นมื้อหน้า
โดยแล้วก็ มาขออาศัยเถียงไร่เถียงนาเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะอยู่กับลูกสองคนนี่บ่
อยู่สองคนผู้นั้นก็ไปอ้ยู่นั่นเด้ขายเครื่องนำเขาไปอยู่นำเขา
โอ ลูกทั้งหมดน่ะ3คน
โดย
อ๋อแล้วก็อันน่ะ ผู้หนึ่งน่ะอันมีผู้ใหญ่เพิ่นเอารับไปเลี้ยงบ่หรือจั่งใด
ไปเลี้ยง
โอ
ซื้อ้ บ้านนี่ก็
ผู้หญิงบ่นั่น
ผู้หญิงบ้านนี่ก็เข้าไปจอบเบิ่งอยู่เฮ็ดเวียกขายเครื่อง
จักปีแล้วเพิ่นจักปี
12เลยเด้ ไงฮะ
อยู่นำเจ้านี่มีแต่ผู้ชายนี่
เอ้ยมีแต่ผู้ชายนี่แหละผู้ขี้ดื้อนี่แหละ
ตัวแสบนี่เนาะ
<laughs> ตัวแสบนี่
<laughs> ขี้ดื้อแฮงเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวอยู่นำแม่แหล้วผู้อยู่นำอยู่ไผก็เขาก็บ่เอาอยู่นำดอกขี้ดื้อเขาเอาแต่ลูกเขา
ดื้อโรงเรียนจะบ่รับเนาะเพิ่นน่ะโรงเรียนจะบ่รับพี่น้องเอ้ย
โรงเรียนก็บ่เข้ารับ ดื้อหลาย
ดื้อแฮง
เขาแต่เอื้อย
โดย เอาซั่นมื้อนี้เราก็บ่มีหยังหลายมีแต่เอาข้าวมาแวะให้เนาะ แล้วก็เราสิขอตัวเมือเด้อบัดนี้เด้อ โดยกลับแล้วเอ้ยโดย <laughs> โอเคเนาะพี่น้องบัดนี้ก็บ่เตียงก็สิขอจบคลิปไปก่อนเดี๋ยวมันสิยาวเกินไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้3ครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเงินของแม่บุญฮับเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นแหละเพิ่นให้บ่เตียงซื้อข้าวจำนวน20กระสอบพี่น้องเพื่อแจกจ่ายให้กับ คนทุกข์คนยากนั่นแหละให้แล้วก็ให้บ่เตียงสแกนเบิ่งเนาะว่าสมควรให้ไผพี่น้อง กับเอื้อยเพิ่นนี่ก็ เลี้ยงลูก2คนแล้วก็ บ่มี หยังหั้นแหละพี่น้องเอ้ยก็สิว่าง่ายมาอยู่เถียงนาเพิ่นแล้วก็อาศัย ทุ่งนาเพิ่นอยู่เนาะก็เป็น อีกครอบครัวหนึ่งที่น่าสงสารพี่น้องเอ้ยแต่ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ ทางแม่บุญฮับเพิ่นขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตเนาะได้ภายในเงินหมื่นนอนตื่นในเงินแสนเนาะเจ้าให้มาสำเร็จก็ให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุแม่เพิ่น เอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องไว้เจอกันมื้อหน้ามื้อในอีกเนาะว่า ติดตามรับชมตอนต่อไปพี่น้องว่าบ่เตียงสิเอาไปแจกให้ไผอีกแน่พี่น้องเนาะยังอีก10กว่ากระสอบเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยหากะอัน แจกจ่ายแล้วหากะ3กระสอบเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุทุกคนเนาะ